tinyPan
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุจากร้าน Toys Box Shop นะคะ ก็พี่เฟย์กับน้องเมย์นะคะ นี่นะคะ Toys Box Shop แล้วก็ Deco May Shop นะคะ นี่นะคะจะเป็นหน้า IG ของร้าน Toys Box Shop นะคะ ร้านพี่เฟย์นะ ของเยอะมากๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกสะสมนะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เฟย์กับน้องเมย์ได้นะคะ กล่องนี้นะคะเราไม่รู้เลยนะว่ามีอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆนะคะสำหรับพัสดุกล่องนี้ ค่ะ คือตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะหยิบมาทีละอันนะคะ เฮ้ย ได้สควิชชี่ได้ เดี๋ยวเราจะมาหยิบให้ดูทีละอันนะคะ มีตัวนี้ มีนกนะคะ มีอุนจิ แล้วก็มีว้าวบันนี่นะคะ เย่มี4ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันทีละชิ้นเลยนะ ชิ้นแรกเลยนะคะที่เราหยิบออกมารีวิวก็จะเป็นจรวดของ Popular Boxes นะคะ คือตอนนี้เราแอบอยากได้นะ แล้วก็แบบได้เฉยเลยอะอันนี้คือไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเลยนะคะ คือไม่รู้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้อะไร สีแบบกาแล็กซี่นิดๆนะคะ โหสโลว์มากเลยนะ ด้านล่างนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น Mrs. อุนจินะคะ ใหญ่เวอร์ นี่ดูสิ ใหญ่แบบเท่าหน้าเราอะ Deco May Shop กับ Toys Box Shop นะคะตรงนี้ <gasps> ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้กลิ่นสับปะรด นี่ หุยนุ่ม slow กว่าที่คิดไว้อีกอะตอนแรกนึกว่ามันชิ้นใหญ่มันอาจจะ แบบไม่ได้ slow มาก นี่ก็ slow พอสมควรเลยนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิเทียบกับหน้าเราเนี่ย ชิ้นที่3ที่หยิบออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Betty Bird นะคะ แพ็กเกจสวยมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกรงนะคะ นี่ของ Toys Box Shop ก็จะเป็นนกสีฟ้านะคะ นี่นะคะออกมาจากแพ็กเกจแล้วนะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะ เป็นนกนะคะ Betty Bird สีฟ้านะคะ สโลว์ด้วยอ่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็น Wow Bunny นะคะ ก็จะเป็นของ Toys Box Shop นะคะ ร่วมกับ Wow Pony นะ นี่เลย Wow Bunny นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้สะพายกระเป๋าเป้ด้วยนะ สโลว์มากๆ เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็เคยได้มาแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันนะ ตัวใหญ่แล้วก็เนื้อสัมผัสนุ่มสุดๆเลยนะ คือแบบ slow มากๆเลยอะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะ ด้านหลังจะมีกระเป๋าเป้นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีชื่อ Toys Box Shop แล้วก็ Wow Pony นะคะ 4 ชิ้นนี้นะคะก็คือของทั้งหมดนะคะที่เราได้มาจากร้าน Toys Box Shop แล้วก็ Deco May Shop นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่เฟย์แล้วก็น้องเมย์มากเลยนะคะ ที่ส่งของทั้งหมดนี้มาให้นะคะ คือเป็นของที่แบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็ หอมมากๆเลยนะ คือตอนนี้ห้องเรานี่แบบกลิ่นเป็นสควิชี่เลยนะคะ ของทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ IG ของพี่เฟย์หรือว่าน้องเมย์ก็ได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย